นี้ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าครับช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูข่าวนี้ที่จังหวัดระยองคุณตาอายุเจ็ดสิบแปดครับขับรถเข้าไปนะครับจะไปร่วมงานศพแต่เกิดอุบัติเหตุในวัดครับ
เอ้า
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูฮะ
สยามฮาโลวีนปิดสยามมันสยอง แลนด์มาร์คความหลอนรับวันฮาโลวีนแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ โดย ดี วี เอท ผนึกเฟล็ก หนึ่งร้อยสี่จุดห้า และสำนักงานทรัพย์สินจุฬาเนรมิตสยามสแควร์ให้กลายเป็นดินแดนสุดหลอน พร้อมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตตลอด สาม วันเต็ม พร้อมกิจกรรมสร้างสรรค์มากมาย
เราอยากสร้างงานสยามฮาโลวีนเนี้ยให้เป็นอีเวนต์ของประเทศไทยเลย งานนี้เป็นงานแรก เราไม่คิดว่า traffic จะจะเยอะขนาดนี้วันหนึ่งก็เป็นแสนคนที่คนเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยภูมิใจกับ result ที่ออกมาในวันนี้นะฮะ